ครับ อ้าวต่อมาครับ เราจะมาพูดเรื่องที่นะครับ เกี่ยวข้องกับมีขบวนการจะทำลายสายฟาด มีจู่ๆมีขบวนการจะทำลายสายฟาด จู่ๆก็พุ่งตรงไปข้อมูลคนหนึ่งคือ โจมตีเจ้าปู่ เรื่อง อ้างขุด ที่เจ้าปู่ ไป มี เรื่องกับผู้หญิงคนหนึ่ง เรื่องนี้มีมาตั้งแต่หนึ่งปีสองปีที่แล้ว คนที่เคยโจมตีเจ้าปู่ ก็เคยอยู่กับเจ้าปู่หมด หรือเราเคยต่อสู้ร่วมกันมา ตอนนั้นทำไมไม่มาโจมตีเจ้าปู่ ทำไมปล่อยจนวันนี้ จนเรื่องซาซาแล้ว จน ทุกอย่างกำลังโอเคอยู่ จู่ๆก็ มาเลือกมาเลือกเวลาที่แปลก เลือกเวลาที่มีทนายท่านหนึ่งมาโจมตีกับเฮียชูวิทย์แล้วมาโยงถึงลุงพล จากนั้นก็พูดเรื่องเรื่องเดิมขึ้นมาเรื่องเงินบริจาค แล้ว ตามมาในเรื่องนี้ด้วยการทำลายเจ้าปู่ทันที และ ที่น่าตกใจก็คือ ผมก็เคยยกย่องว่าเขาเหล่านี้คือสายฟาดที่มาเสริม แต่ในที่สุดเขาก็มา ทำลายเจ้าปู่ ในเรื่องนี้ โดยที่ตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง ประมาณว่าต้องทำต้องทำลายเจ้าปู่ เพื่อเป็นงานงานหลวง ไม่จำเป็นต้องมีปัญหาส่วนตัวกับเจ้าปู่ แต่ต้องด่าเจ้าปู่เพราะว่ามันเหมือนว่าเป็นงานส่วนรวม นะครับ มันก็เลยทำให้แตกแยกกันสองฝั่ง กลายเป็นการทะเลาะกัน ในมุมมองของ เอฟ ซี พต อ้าวทำไมมาโจมตีกัน คำว่าโจมตี นะมันก็ต้องมีปะทะกันไปบ้าง ซึ่ง เอฟ ซี ไม่ชอบพวกเราก็หยุด จู่ๆอาจารย์ อยู่กับฝั่งนี้ปกติอาจารย์ก็อยู่ปกติอาจารย์ก็ถูก ด่าถูกว่าถูกแขนถูกทำลายอย่างไม่มีชิ้นดี หมายความว่าเฮ้ยมึงอ่ะมึงจะต้องมาอยู่ฝั่งกูแล้วโจมตีเจ้าปู่ซะ ให้มันพินาศย่อยยับ ทำลายสายฟ้า ในที่สุดพวกเราเห็นว่ามันเป็นภาระ ของลุงพลป้าแตนแน่เพราะว่ามันเป็นภาระของ เอฟ ซี พตที่ต้องมารับรู้ ว่าพวกเราเฮ้ยร่วมกันโจมตีฝั่งนู้นมาจู่ๆทำไมมาโจมตีกันเป็นต้น มันเป็นภาระมันเป็นความเครียด บุคคลที่คิดว่าจะไม่ไม่มีความสุขด้วยก็คือลุงพลป้าแตน เราก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมจึงใช้เวลานี้ในการ มาทำลายสายฟาด ข้อกล่าวหาครับหนึ่ง เจ้าปู่ถูกเล่นงานส่วนตัว เรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองปีที่แล้ว นะครับ สอง ข้อไม่รู้เป็นความคิดใครว่าก็พวกเราเคยอยู่สายฟาดด้วยกันมา จู่ๆข้อกล่าวหานี้มาโจมตีสายฟาดก็คือ มาเกาะลุงพลกิน แล้วก็มาพูดยกตัวอย่างว่าขายของ เป็นยูทูบเบอร์ที่ขายของขายของอะไรอะ เฮ้ย ยูทูบเบอร์เขาก็มีปากมีท้อง เขาโฆษณาให้ลุงพลทุกครั้งแต่ของที่เขาขายเนี่ยมันเป็น มันเป็นเรื่องของระหว่าง คนชอบสินค้ากับคน คนเขาชอบเขาก็สั่งซื้อไม่ได้มีการบังคับว่า เอฟ ซี พตจะต้องมาซื้อ เสื้อของคุณอนันต์นะครับ เอฟ ซี พตจะต้องมาซื้อสินค้า เจ้าปู่นะครับ มันเป็นมันเป็นความพอใจมันเป็นสิทธิเสรีภาพ แต่ทุกคนก็มุ่งตรงว่าเจ้าปู่ก็ยืนยันว่า อย่าเอาเงิน บริจาคให้ลุงพลเด็ดขาดเพราะว่ามันจะมีคนโจมตีเจ้าอ่ามันจะมีคนโจมตีลุงพลป้าแตนเรื่องเงินบริจาค โจมตีเรื่องว่าขอทานออนไลน์มันใส่ด่าลุงพลป้าแตนมาตลอด ลุงพลก็มีผู้ใหญ่ใจดีลุงพลก็ มีการสร้าง แบรนด์นะครับสินค้าขึ้นมา เพื่อเข้าสู่ระบบการธุรกรรมดังนั้นคนเจ้าปู่ก็ย้ำชัดว่า คนที่จะช่วยลุงพลนะครับ ไม่สามารถเอาเงินไปให้ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะถูกโจมตีถูกว่าดังนั้นทุกท่านจะต้องเข้าสู่ระบบการทำธุรกิจ ก็คือซื้อสินค้านะครับ สินค้าลุงพลป้าแตนสินค้ามนโอมโฮมซับนะครับ เจ้าปู่พูดอย่างนี้มาตลอดว่าแล้วก็ตอนนั้นมันน่าจะมีคนไม่ชอบเจ้าปู่แน่ ตอนนั้นเจ้าปู่ก็มีสินค้านะแต่เจ้าปู่ว่าถ้าจะซื้อสินค้าตอนนี้ลุงพลต้องการเงินมากในการต่อสู้ ขอให้ทุกคนซื้อสินค้าลุงพลป้าแตนเท่านั้น อย่าเอาเงินไปให้ลุงพลอย่าเอาเงินไปใส่มืออย่าเอานั่นเอานี่ไปให้มือเพราะว่าคนโจมตีลุงพลก็ พร้อมที่จะโจมตี และการซื้อสินค้าทำให้เข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องก็คือ มีการ ทำบัญชีอย่างถูกต้องแล้วก็มีการ มีเงินได้ มีเงินจ่ายหักค่าใช้จ่ายเงินสุทธิ แล้วก็หักภาษี ลุงพลเป็นบุคคลที่เสียภาษี ช่วยประเทศชาติ จน กรม อะไรนะเกี่ยวข้องกับเสียภาษีในจังหวัดจะให้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ กรมสรรพากร บอกว่าอะไรครับลุงพลเข้าสู่ระบบแล้วก็เอาเงินเข้าประเทศในอย่างถูกต้องในการทำธุรกิจ เราต้องการแบบนี้ และเจ้าปู่ก็ยืนยันแบบนี้ว่าซื้อสินค้าลุงพลเท่านั้นนะครับซื้อสินค้าลุงพลเท่านั้นนะครับ แต่สายฟ้ามาถูกโจมตีเรื่องเหล่านี้ จะเล่นเจ้าปู่ เจ้าปู่ก็พอหอมปากหอมคอเอาไว้อธิบายอย่างเดียวไม่ได้โจมตีคืนเท่าไหร่ ก็พอหอมปากหอมคอ เอาคุณอนันต์โจมถูกโจมตีเรื่องนั่นเรื่องนี้อีก คุณอนันต์ไม่ตอบโต้ จะบอกว่า คุณอนันต์เกี่ยวข้องกับเงินบริจาค คุณอนันต์บอกว่า ถ้าเห็นว่ามันจะเล่นงานก็นั่นมาสิ จะฟ้องมาสิ แต่ไม่ตอบโต้ ระหว่างทุกคนไม่ตอบโต้พวกเราก็มาพูดเรื่องอื่นๆอยู่ นะครับ ก็ มีมีมุมมองของฝั่งเราที่ว่าเออแปลกดีนะ มันมีคำหนึ่งที่บอกว่าฝ่ายที่มาโจมตีเราแปลกดีนะ ทำไมเขาไปเข้ากับฝั่งที่ทำลายลุงพล อ้าวเป็นประเด็นใหญ่เลยเป็นประเด็นใหญ่พูดเรื่องนี้มาสักระยะหนึ่ง เอฟ ซี พต ไม่ต้องไม่ต้องห่วง เอฟ ซี พต นะครับท่านทั้งหลายที่เป็น เอฟ ซี พต ผมผมก็เป็น เอฟ ซี พต แยกแยะได้ครับอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรเขามีสติปัญญา เรื่องนี้ ต่อไปเพราะว่ามันเป็นจริงไม่ได้กล่าวหาครับมีคนเห็นว่ามีการไปพูดไปคุยกับฝั่งตรงข้าม ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ทำให้ฝั่งโน้นโกรธ โกรธพวกเราหรือเปล่า เพราะว่ามีการปรับแผนมันเหมือนกับว่ามีการปรับแผนว่าเฮ้ย พวกฉันก็รักลุงพลป้าแตนนะพวกฉันก็เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเหมือนเดิม ก็มาใช้คำว่ารักลุงพลป้าแตน แต่ก็มีการทางโน้นก็ยัง มีการ โจมตีอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะเจ้าปู่ก็ถูกโจมตีอยู่ แต่มัน มันไม่ปัง มันเหมือนกับว่าไม่ปัง นะครับไม่ปัง เอฟ ซี พตไม่ตอบรับ เอฟ ซี พตไม่ตอบรับผมก็เลยบอกว่าโห คุณเห็น คุณเห็น เอฟ ซี พตหรือยังถ้า เอฟ ซี พตไม่เล่นก็คือจบ กลายเป็นว่าผมเป็นคนเลว หนึ่งไม่โจมตีไม่ทำลายเจ้าปู่ สอง ยังมาปกป้องเจ้าปู่ ผมเป็นจานจานหมาไปเลย ในที่สุดผมก็จะเป็นจานหมาผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็ไม่ตอบโต้ กลายเป็นว่าไม่ตอบโต้ยิ่งทำให้พวกคุณเกลียดชังพวกเราสามคนเหรอ ผมไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้นนะ จู่ๆครับผมก็คิดว่ามันเป็นการวางแผนเพิ่มขึ้นมาหรือไม่ เมื่อวาน ได้ยินแคมเปญอันนี้ตรงไปตรงมานะครับเราวิเคราะห์ว่าเฮ้ยแคมเปญ หนึ่งพัน หนึ่งพัน กล่องมันเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้นะครับเพราะว่าดูจาก แอดหนิงหรือแต่ละคน คุณนาทีพูดไปพูดมาแล้วก็มามาดูว่าอะไรวะ เอฟ ซี พตก็คงหู เอ่อหูได้ยินแล้วต้อง ต้องตั้งอ่าต้องวิเคราะห์ ต้องนำมาคิดนิดหนึ่งว่าอันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือเป็นเพราะว่า กลัวว่า เอฟ ซี พตจะ เห็นว่า ทางโน้น ทำไมไปเข้ากับฝ่ายตรงข้ามลุงพล หรือเปล่า เพราะว่ามีแคมเปญนี้ เราก็ยังไม่คิด ร้ายนะครับเรายังไม่คิดร้ายนะ ว่าเอ๊ะทำไมแคมเปญนี้ แน่นอนครับ การซื้อสินค้า ลุงพลคือการช่วยลุงพลถูกต้องครับเพราะพวกเราก็ทำสม่ำเสมอมา สมสม่ำเสมอ คนจะซื้อจะนั่นจะนี่อยู่ที่ เอฟ ซี พตครับ เอฟ ซี พต พวกเราก็โปรโมทแอดมินทุกช่องก็โปรโมทเสมอ ทำมาแบบปกติทั่วไปไม่ อ่าไม่ได้มา แบบกระตุ้น การขายแบบแบบเหมือน เหมือนตอนนี้ นะครับเพราะว่าทางนู้นบอกว่าพันกล่องแล้วก็เออโอเคนะขอบคุณมากเลยช่วยกันซื้อเลยนะ ช่วยกันซื้อเลยครับ ส่วนมีบอกว่าจะเอาใครมาซื้อเอาฝั่งตรงข้ามลุงพลมาซื้อ หรือเปล่ามีมีคำพูดมาพวกเราก็ไม่รู้ นะครับก็ก็เรียกว่าเอาเอามาซื้อเขาก็ได้ครับแต่คุณซื้อคุณซื้อด้วยหัวใจนะ เพราะ เอฟ ซี พตซื้อด้วยหัวใจซื้อด้วยเมตตากรุณามุทิตา เพราะว่าลุงพลจะได้ ได้ ได้เงินได้กำไรตรงนั้นน่ะที่หักค่าใช้จ่ายแล้วจะได้นำไปใช้ นะครับ ของเจ้าของธุรกิจเขาก็สามารถนำไปใช้ได้ ระหว่างไว้ลงทุนกับ นำส่วนนั้นไป ไปใช้ส่วนตัวมันก็มันก็มีขบวนการอยู่ นะครับ พอตรงนี้มามันก็เลยถึงตรงนี้ ใช่ ประมาณว่าเฮ้ยการซื้อต้องระวังนะมีคนพยายามบอกนะตอนนี้ลุงพลขยับอะไรก็มีความพยายามจะทำลายจะร้องเรียนต้องระวังนะ ซื้อมาขายไปก็จริงนะครับนี่คือจุดแข็งของลุงพลนะก็คือ อ่าได้เงินจากการทำธุรกิจ เล็กๆน้อยๆของลุงพลคือ เงินมาคุณเอาสินค้าไป คุณโอนเงินมาให้มั่นใจว่าไม่หลอกลวงเช็คแล้วเงินเข้า แล้วบอกที่อยู่มา ฝ่ายฝ่ายส่งสินค้าไป ก็ต้อง มีใจบริการ เรียกว่าเงินมาคุณก็ได้สินค้าตามที่คุณสั่ง ส่งไปคุณก็ต้องเช็คว่าได้สินค้าครบก็โอเคจบ จบปิดการขาย ได้อย่างเงี้ย ไปทำแบบอื่นไม่ได้ครับเดี๋ยวผิด ไปทำแบบอื่นไม่ได้เดี๋ยวผิด เช่นเอ้ย เอาเอาเงินเอาเงินโอนไปเอาเงินโอนไปโอนเงินโอนไป ทีนี้สินค้าอยู่ไหนใครรับสินค้าสินค้าไปไหน สินค้าไปไหน เงินเท่านี้ต้องได้สินค้าเท่านี้เอ้าสินค้าอยู่ไหน แล้วสมมติว่ามันวุ่นวายโอละเวงอ้าวซวยแล้วลุงพล อาจจะถูกข้อหาหลอกลวงประชาชน บอกว่าจะอ่าได้ได้เงินแล้วบอกว่าจะส่งสินค้ามาแล้วจะให้ลุงพลส่งไปไหน อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เฮ้ยต้องระวังไว้นะ เรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะ ต้องระวัง ถ้าทำตรงไปตรงมา คุณมีเป็นล้านอยากซื้อลุงพลเป็นล้านผมก็ สาธุนะครับขอบคุณมากๆประเด็นที่ให้วิเคราะห์มีประมาณนี้ มันก็แปลกนะมันมีไทม์ไลน์ของมันมามันมีไทม์ไลน์ของมันมาอยู่แบบนี้ เราวิเคราะห์ตรงไปตรงมาแต่เราไม่รู้ว่าจริงสิ่งที่ปรากฏอันไหนจริงอันไหนเท็จ เพราะว่ามันเกิดการระแวง เจ้าปู่ก็มาลองวิเคราะห์ว่าเฮ้ย อย่าเอาเรื่องนี้เพื่อจะมาแก้ปัญหาที่ เอฟ ซี พต เขาเห็นว่าถ้าไปให้ความร่วมมือกับฝั่งที่เกลียดชังทำลายลุงพลเนี่ยเขาก็ไม่เอานะ หรือว่าเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า จึงจะต้องแสดงให้เห็นมากกว่าคำพูดว่าฉันก็ เอฟ ซี พตเหมือนเดิมนะแต่โจมตี เจ้าปู่โจมตีคุณธนันโจมตี อาจารย์พิรชัด เพราะแบบนี้แบบนี้คุณก็พยายามอธิบาย นะครับแต่พวกเราก็เฮ้ยคุณจะมาโจมตีพวกเราทำไม ถูกต้องไหมคือนี่คือปัญหาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง โจมตีเจ้าปู่พอพวกเรา ไม่โจมตีเจ้าปู่ผมก็เลยเป็นคนเป็นจานหมาไปเลยแบบนี้ ผมอยากรู้ว่าผมไปทำผิดอะไร แค่นั้นเอง ง่ายๆ ตรงไปตรงมาเป็นคำถามที่ปัญญาชนเขาคุยกันรู้เรื่อง ปัญญาชน ถ้าผมจะด่าใครแสดงว่าผมสมมุตินะผมจะด่าใครแสดงว่าคนนั้นมาทำ ทำผม ดังนั้นผมจะไม่ไปด่าใครที่เขาไม่ได้ทำผม คุณด่าเจ้าปู่ ทำลายเจ้าปู่ คุณจะต้องบอกได้ว่าเจ้าปู่ทำลายลุงพลป้าแตนแบบไหน เอฟ ซี ต้องการรู้ว่าลุงพลป้าลุงพลป้าแตนถูกเจ้าปู่คุณธนันทำลายอย่างไร จึงจะไล่เขาออกจะฟาดสายฟาดที่อยู่ข้างนอกออก บอกเหตุผลมาสิคุณก็พยายามบอกว่ามาเกาะลุงพลกินคุณพยายามบอกว่ามาขายสินค้าแข่งลุงพล นี่คือเพื่อจะให้ เอฟ ซี ลุงพลรู้ว่า บ่อนทำลาย ลุงพลป้าแตนเหรอ นี่ นี่คือวิธีคุณจะทำให้ เอฟ ซี พตเชื่อคุณได้ยังไง คุณธนันขายเสื้อผ้า รวยไหมคุณธนันรวยไหม เจ้าปู่ขายของรวยไหม แล้วมันเป็นสินค้าไปซ้ำกับลุงพลไหม เจ้าปู่ขายครีมอาบน้ำไหมเจ้าปู่ขายเจลล้างหน้าไหมเจ้าปู่ขายครีมกันแดดไหม มันคนละเรื่อง คนจะใช้สินค้ามันมาจากสิ่งที่เขาชอบ และมันไม่ซ้ำกับลุงพลจบ ลุงพลไม่ได้ขายน้ำปลาร้า จบลุงพลไม่ได้ขายเสื้อมือสอง จบ ผมก็เลยมองว่าอ้าวมีเหตุผลไหนอีกที่จะให้ผมไปด่า เจ้าปู่ทำลาย คุณคุณธนัน คุณจะมาควบคุมลุงพลคุณจะมาควบคุม เอฟ ซี พตคุณจะมาควบคุมผมเหรอ คุณมีแรงจูงใจอะไรที่จะให้ผมไปด่าเจ้าปู่ คุณก็บอกมาแล้วว่าเจ้าปู่เกาะลุงพลกินผมก็เกาะเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี ผมเป็นยูทูบเบอร์ด้วยถ้าจะพูดอย่างนั้น การขายผมมองว่าการขายมันเป็นคุณคุณธรรมอย่างหนึ่งเขา ทำงานโดยสุจริต เขาโปรโมทโฆษณาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี เขา อยากซื้อเขาก็ได้ได้ใช้สินค้าและมันไม่ไปซ้ำไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลห้ามขายของใดๆทั้งสิ้นจะต้องซื้อแต่ของลุงพลเท่านั้นผมว่าไม่น่าจะอย่างนั้นแสดงว่าลุงพลไม่ได้ทำธุรกิจบังคับซื้ออย่างนั้น ผู้ใหญ่ใจดีครับสนับสนุนสินค้า นะครับดังนั้นผมมีเหตุผลของผมว่า ลุงพลป้าแตน ไม่ได้ ไม่ได้ถูกทำลายจากเจ้าปู่และคุณธนันกับผมเห็นว่า พวกคุณก็เคยร่วมกับพวกเราในการโจมตีคนที่ด่าลุงพลป้าแตนมาตลอดไม่ใช่หรือ ผมนึกว่าคุณชื่นชอบในการร่วมกันฟาดฟันฝั่งตรงข้ามมาตลอด วันนี้คุณมาฟาดฟัน สายฟาด มันก็เลยไม่สมเหตุสมผล ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ ขอบคุณมากครับที่มาทีหลังนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ดังนั้น คุณคิดว่าผม ไม่มีสมองเหรอคุณคิดว่าผมไม่มีการศึกษาเหรอแล้วคุณเป็นใครอ่ะ คุณจะมาควบคุมพวกเราเหรอ คุณจะมาควบคุมลุงพลให้มาเกลียดพวกเราไหม หรือจะบอกว่าพวกเราเห็นไหมจะซื้อช่วยลุงพลเลย ช่วยมากกว่าอาจารย์พิรชัชช่วยมากกว่าเจ้าปู่ช่วยมากกว่าคุณธนันคุณจะใช้มุกนี้เปล่า ผม ผม พูดไปในอนาคตมีการวิเคราะห์ว่าเออถ้าอย่างนั้นผมก็แพ้นะเพราะผมไม่มีเงิน ถ้าคุณจะซื้อแข่งว่าฉันเปย์มากฉันซื้อมาก ดูพวกเมืองซิจะมีน้ำหน้าซื้อมากผม ผมหมอบครับ ผมไม่มีปัญญาซื้อขนาดนั้น ผมก็หาค่าเทอมลูกอยู่ ผมก็หาค่าน้ำมันของผมอยู่ ผมก็มีคนดูแค่สองร้อย สองร้อยคนเนี่ย ผมก็ยังสู้ ผมไม่มีเงินสามแสน ที่จะซื้อพันกล่องเงินสามแสนสองอ่ะ ถ้าคุณจะวัดคนด้วยเงินเนี่ย ว่าเป็นคนดีไม่ดีต่อลุงพลผมก็ต้องยอมผมก็ต้องถอยถ้าจะวัดอย่างนั้น อันนี้ผมพูดเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ พวกเราก็ ร่วมกันโปรโมทสินค้าลุงพลตลอดมา พวกเราก็ ร่วมกันในแต่ละส่วนที่จะร่วม เป็น ผู้พูดผู้ฟาด ผู้สนับสนุนผู้วิเคราะห์แต่พวกเราไม่เคยมี จิตใจเลวทรามที่จะไป มีเจตนาชั่ว คิดแค้นหรือจะทำลายลุงพลไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมไม่มีจากหัวใจพวกเรา ผมทำได้แค่นี้ ถ้าเรื่องเงินผมไม่มี นะครับ ดังนั้นเจ้าปู่ก็เลยดักทางว่าเออ อย่ามาอ้างนะว่า พวกเราก็ยังรักลุงพลเหมือนเดิมแหละ แต่ที่ออกมาเพราะว่าไอ้สามประจันบานคนนั้นน่ะ เจ้าปู่ลุงพล อาจารย์เนี่ยมันมันทำให้พวกเราต้องออกมาด่า ก็มีการดักทางแม้จะไม่เป็นไปตามนั้นก็มีการพูดดักทาง เฮ้ยอย่าอย่ามาทำอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไง จู่ๆก็มีแคมเปญมาแบบนี้ แน่นอนครับลุงพล กำลังจะ เข้าสู่ การต่อสู้ที่เข้มข้นมากขึ้น นะครับ การเดินทางไปทุกครั้ง ของทีมทนายก็จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งก็คือมิถุนาอาจจะหลายหลายครั้ง ลุงพลใช้เงินใช้ทองป้าแตนใช้เงินใช้ทอง ในการ เตรียมความพร้อม ในการให้ใจ ทีมทนายท่านก็เป็นคนดี ท่านไม่เคย จะออกมา ท่านอยู่ในมุมมองของท่านท่านทำงานด้วยความมุมานะไม่เคยเป็นทนายโซเชียล ลุงพลป้าแตนต้องอำนวยความสะดวก ให้ใจแลกใจ หัวใจ แลกวิชาชีพ พร้อมด้วยค่าวิชาชีพที่เหมาะสม ดังนั้นลุงพลป้าแตนต้องการทรัพย์ตรงนั้นก็ด้วยการขายสินค้า นะครับ อย่าให้เขาเอาไปโจมตีคนไม่คนที่พยายามทำลายลุงพลมีมีเสมอ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ ก็ฝากผู้ที่มีกำลังทรัพย์ นะครับ ขอให้ท่านเจริญเจริญไม่ว่าท่านจะอยู่เป็นผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ นะครับก็จะเป็นการเตรียมพร้อม นะครับอย่าให้เขาไปโจมตีว่าโอ๊ย สินค้าก็ขายไม่ได้แล้วเห็นพยายามมีคนที่พูดพยายามพูดอยู่ พวกเราต้องมาตระหนักแล้วก็มาช่วยเหลือกันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นฝั่งตรงข้ามลุงพลสมมุติว่า จะมาช่วยซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ จะ พันกล่องสองพันกล่องห้าพันกล่อง ก็โอเคนะครับนะครับเราไม่ได้ว่ากันตรงนั้น แต่ให้ระมัดระวัง คำว่าได้เงินแล้วไม่ได้ของนะครับต้องปกป้องลุงพลตรงนี้ให้มากๆครับ เขาพร้อมจะทำลายลุงพลทุกวิถีทางเราตระหนักเรื่องนี้ เราตระหนักเรื่องนี้นะครับ นะฮะ ต้องขอบคุณมากๆนะครับหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีขอบคุณมากครับมีคนมาฟังผมชั่วโมงครึ่ง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดท่านนะครับหมายความว่าแวะเวียนมา แม้นไม่ได้มานั่งฟังอาจารย์นะครับ แต่ตอนนี้มีคนฟังผมแค่สองร้อยยี่สิบเก้าคนนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับดีกว่าไม่มีคนดูนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเป็นรายได้จาก ยูทูบเบอร์ผมก็ ก็ได้แค่ค่าน้ำมันนะเพราะว่าผมไม่มีคนดูก็ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ช่องผมโดนทำลายมา ทำลายจากใครครับก็รู้อยู่ว่าทำลายจากพวกคุณ แต่นั้นผมไม่มีเวลาปันผมไม่มีทางที่จะไป ซูเอีย ไปจับมือไปพูดคุยกับฝั่งที่ทำลายลุงพลป้าแตนและทำลายพวกผม แน่นอน ส่วนใครจะไปจับมือไปอะไรก็แล้วแต่คุณ คุณบังคับผมไม่ได้ นะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจอาจารย์นะครับ เราก็เชื่อว่า สักวันหนึ่งก็จะมีคนดูผมสัก เป็นพันขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็นะครับ อาจารย์ก็พูดมาหนึ่งนะคือติดตามเรื่อง ที่จำปาดงมีแต่ความสวยงาม องค์ปู่ที่สวยงามมากนะครับภาพที่อยู่ สองก็คือในมุมมองของทำไมเราจึงมั่นใจว่าลุงพลจะรอด โดยมีการวิเคราะห์ตรงไปตรงมานะครับ ด้วย ข้อกล่าวหา หาใช่ เรื่องที่อยู่ในศาลนะครับ ต่อมา ก็วิวัฒนาการของที่มันแปลกๆนะครับ ในการจู่ๆก็มา ฟาดฟันกันเองจนวันนี้ เราก็วิเคราะห์ตรงไปตรงมา คำวิเคราะห์ของผมไม่ได้ใส่ร้ายใคร ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นี่คือเรียกว่าการวิเคราะห์ คอวย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณ นะครับลุงพลป้าแตนที่ให้พวกเรามีวันนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี พตทั้งหมดที่ห่อหุ้มโอบอุ้มพวกเราให้มีวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ของผมเองนะครับสองร้อย ยี่สิบสองที่มาหนุนนำมา ไม่ให้อาจารย์เวว้าว้าเวนะครับในการพูดคุยทุกครั้ง นะครับก็ขอให้บุญกุศลทั้งหลายนะที่ท่าน นะที่จะช่วยเหลือเมตตาอาจารย์นะครับขอให้มี ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดถึงใดให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีนะครับ